การป่วยจริงหรือไม่ป่วยจริงเนี่ยอย่าเอาเอา เอาความรู้สึกส่วนตัวมาวัด เพราะผมถึงเรียนว่าเราต้องแยกเรื่อง องค์กรก็คือกระทรวงยุติธรรมกรมราชทัณฑ์ แยกออกจากตัวท่านดรทักษิณ นะครับท่านดรทักษิณเนี่ยเป็นเป็นฝ่ายที่ท่านเนี่ยจะต้องถูกตรวจสอบ ว่าท่านอยู่ในเกณฑ์ที่จะได้รับการพักโทษไหม เพราะฉะนั้นผมไม่ได้ไปโยนภาระให้กระทรวงยุติธรรมนะครับแต่ผมกำลังจะบอกว่าให้เข้าสู่กระบวนการ ที่ควรจะเป็นป่วยจริงหรือไม่ป่วยจริง มันก็ตรวจสอบกันก็ไปตรวจสอบมาในระบบรัฐสภาเวลานี้ก็มีหลายฝ่ายยื่นไปที่ปปช ยื่นไปที่ หน่วยงานที่สามารถตรวจสอบได้นะครับเพราะเราต้องตั้งหลักอยู่อย่างหนึ่งว่า บุคคลที่เข้ามาเกี่ยวข้องในกระบวนการพักโทษเนี่ย มีหลายหน่วยงาน มีรวมๆแล้วเนี่ยประมาณร่วมสิบเก้าหน่วยงานนะครับ ผู้แทนหน่วยงานที่เข้ามาตรวจสอบ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องป่วยจริงหรือไม่หรือไม่ป่วยจริงเนี่ยผมว่าเราไปดูหลักดูเกณฑ์ดีกว่าครับ ถ้าเราเอาความรู้สึกตัวเองมาวัดเนี่ยมันก็จะเถียงกันไม่จบครับ
พอเปิดเผยได้ไหมคะว่าท่านเป็นเป็นเป็นโรคอะไรบ้างอะคะ
อ๋อผมไม่ทราบเพราะเพราะเอาว่าเรื่องโรคเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายเนี่ยก็ยอมรับว่า ในเมื่อคนป่วย นะครับก็ก็ไม่ควรที่จะ ไป ตรวจสอบไปอะไรต่างๆควรให้เป็นเรื่องของแพทย์ เมื่อวานก็ไม่สบายใจครับ ที่ท่านไป มอบตัวได้ข่าวว่ามีอัยการท่านหนึ่งพยายามขอถ่ายรูปท่าน ไม่สบายใจครับ ไปตรวจสอบกันว่ามีท่านใด ไม่สบายใจจริงๆพยายามจะขอถ่ายรูป นะครับก็ ครับก็ไม่รู้จุดประสงค์นะครับ ทาง ทีมงานรายงานผมมาผมรู้สึกไม่สบายใจแต่ผมไม่อยากจะเอ่ยนามว่าท่านท่านใดให้เห็นใจดรทักษิณนะครับ ท่านก็อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วแล้วท่านก็กลับมาเข้าสู่กระบวนการบังคับโทษเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในคดีที่ค้างอยู่ นะครับท่านเนี่ย ผมเนี่ยในความรู้สึกที่ มีส่วนทำงานเนี่ย ท่านเนี่ยเข้าสู่กระบวนการ ยุติธรรมเนี่ยง่ายที่สุดเลย ง่ายมาก ท่านไปตั้งข้อผมเนี่ยตั้งข้อสังเกต แต่มีอีกหลายๆฝ่ายมีอีกหลายๆไม่อยากจะพูดถึงท่านพิสูจน์ได้เลยว่าการเข้าสู่กระบวนการธรรมของรายอื่นๆเนี่ย นะครับที่เห็นอยู่เนี่ยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมยากเพราะฉะนั้นเรามาชั่งกันดีกว่าครับ ระหว่างบุคคลที่เข้าสู่กระบวนการอย่างง่ายๆแล้วท่านก็ตัดสินใจในยามที่อายุท่านเนี่ย ต้องการอยู่กับครอบครัว เพราะนั้นเราอย่าเอาความรู้สึกส่วนตัวเลยครับเราเอาหลักเอาเกณฑ์ ผมถึงยืนยันว่าการกล่าวหาว่าท่านทำลายกระบวนการธรรมเนี่ยต้องแยกเรื่อง เวลาเนี้ยท่านในสิ่งที่ผมได้พูดมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย นะครับ มันตรวจสอบได้ครับว่าสิ่งที่ท่านได้รับพักโทษเนี่ยคือการบริหารโทษ เพราะอย่างนั้นแล้วเนี่ยบรรดานักโทษที่ได้รับการลดโทษ ถูกจำคุกยี่สิบปีสามสิบปี ติดกันไม่ครบหรอกครับถ้าอย่างนั้นบุคคลเหล่านั้นเนี่ยทำลายกระบวนการยุติธรรมหมดสิครับ นี่หลักเกณฑ์ไงฮะหลักเกณฑ์ท่านก็จะเห็นเลยบางคนสิบกว่าปี ติดจริงสามปีสี่ปี คือกฎหมายเขาแบ่งแยกแล้วพอนับแต่มีคำพิพากษา มีใบแดงแจ้งโทษจบแล้ว กระบวนการยุติธรรม นะครับก็มาเริ่มกระบวนการตามกฎหมายของกรมราชทัณฑ์เขา นะครับเพราะฉะนั้นเราอยู่กับหลักเกณฑ์ดีกว่าครับ